สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัว เห็นเพื่อนๆทักมาบอกว่าอยากรู้จักชื่อเสียงเรียงนาม ก็วันนั้นก็ไม่ได้บอกนะ ชื่อตุ้ยครับตุ้ยพันธกร ทำธุรกิจส่วนตัว บอกได้ครับ ส่วนตัวก็บอกได้ ทำร้านตัดผม เดี๋ยววันนี้จะพา ชมบรรยากาศในร้าน นิดนึง ร้านเปิดอยู่ที่ อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ไม่รู้เคยมากันหรือเปล่า สงสัยไม่เคย ถ้ามีโอกาสผ่านมาก็แวะมาทักทายกันได้ บรรยากาศก็ประมาณ ก็มาทักทายดื่มน้ำดื่มท่ากัน เป็นอำเภอเล็กเล็กๆเงียบๆครับ แต่คนที่นี่ใจดีน่ารักกันทุกคน รวมทั้งเจ้าของร้านด้วย ข้างในก็มีจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สมุนไพร อันนี้ชื่อเสียงเขาดัง ของภูมิพฤกษา ก็อยากจะให้ลองไปใช้กันดู มันมีหลายสูตร อันนี้เป็นสูตรมะกรูด ดูแลรักษา รังแค คันศีรษะ คันยิกยิกยิก นอนไม่หลับทั้งคืนนี้ อันนี้ได้ผลครับ ต้องลอง สูตรนี้ก็ อันนี้คนใช้เยอะนะครับ ผลสูตรตัวนี้คนใช้เยอะ ลูกค้าใช้เยอะใช้กันเยอะ ตัวนี้ก็ผ่านก่อนตัวนี้ ตัวนี้เป็นสูตร ผมปรึกษาเร่งผมยาว สูตรเร่งผมยาว ใครที่อยากผมยาว ก็ไม่ต้องไปต่อครับ เสียตังค์ ใช้ตัวนี้เลย ได้ผล ส่วนมากเด็กๆ มัธยมต้น มัธยมปลาย ชอบใช้กันเวลาครูก้อนผมสั้นเปลี่ยนมานี่โอ้ยิงประลานเลย ตัวนี้ใช้ดีครับ ต้องลองครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็น ของดอกอัญชันครับ สูตรดอกอัญชัน ผมแห้งแตกปลาย ผมเสีย ก็ตัวนี้ใช้ดี ใช้สระ ผม ดำสลวยเงางามใสเป้งเลย ของภูมิพฤกษา แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแชมพูเปลี่ยนสีผมนะ อันนี้ใช้ง่าย ติดผมหงอก ใครรู้ตัวว่าผมหงอกก็ ต้องมองหาแล้วล่ะ เป็นสมุนไพร อย่าปล่อยให้มันขาว มันทำร้ายจิตใจ ใช้ง่ายอันนี้ใช้ง่าย เวลาอาบน้ำก็สระผมแล้วก็ขยี้ขยี้ทิ้งไว้5 นาที10 นาทีนี้ก็ล้างออก ก็ถ้ารีบเร่งก็ไม่ต้องไปร้านละใช้ที่บ้าน ทำเองไม่ต้องไปไหว้วานหรือไปที่ร้านก็ใช้ได้เลยอันนี้ ฝากไปด้วยครับอันนี้ใช้ดีเป็นสินค้าใช้ดีตัวนี้ครับ อันนี้ใช้ดีใครผมหงอกก็ส่วนมากก็จะใช้ ตัวนี้ครับ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างนี้จะเป็น สมุนยาสีฟัน ผมปรึกษา ใช้บีบออกมาใช้นิดเดียวเท่าเมล็ดถั่วนี่แหละเมล็ดถั่วเมล็ด ข้าวโพดประมาณนี้แหละ ต้องใช้มากครับ แล้วก็ สดชื่นทั้งวัน คุยกับใครเขาก็ไม่เบื่อ ใช้ดีครับปาก ใช้กลางคืนก็ปากไม่บูดไม่เน่าไม่เหม็นตื่นมาสดชื่นเลย ใช้ผัวหอมเมียอันเขาเรียก ก็ลองเข้าไปดูที่ ร้าน TikTok ผมนะครับลองเข้าไปดูนิดนึงเผื่อมีอะไรติดไม้ติดมือไปด้วย ฝากคนที่บ้าน ก็ลองเข้าไป ดูนิดนึงเข้าไปดูนิดนึง ต้องมีของดีๆแหละนะ มันก็มีไม่ใช่มีแต่แชมพูมันก็มีหลายหลายอย่างนะครับที่เข้าไปดู ก็เหมือนไปเดินในห้างเลย เจอหลายอย่าง เผื่อมีของถูกใจสักชิ้น แล้วฝั่งนี้ ไม่มีอะไรฝั่งนี้ก็เป็น โต๊ะทำงาน อันนี้ก็เป็น วันนั้นก็รีวิวไปนิดนึงแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่า เอาไว้ให้สมบูรณ์ก่อนค่อยลงรายละเอียดให้ฟังอีกที อันนี้ก็เป็นเอกสารที่วันนั้นอ่านแล้วก็ ยังวางอยู่ตรงนี้ ยังไม่ได้เซ็นอะไรก็รอ เซ็นไปด้วยกัน ก็ไม่มีอะไรฝั่งนี้แต่อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสมุนไพรภูมิพฤกษาตอนนี้ก็ มาลองใช้นี้ก่อนก่อนจะเดินไปข้างหน้า ลองเข้าไปร้าน TikTok นะร้าน TikTok ลองเข้าไปดูนิดนึงดูคลิปของผมแล้วก็เข้าไปดู ฝากด้วยนะครับ ทั้ง ไม่มีอะไรอันนี้ก็อันนี้จะเป็น สวนต้นไม้ อันนี้ไม่ขาย แต่ลูกค้าเคยมาขอซื้อนะโอ้ยก็เลยบอกว่าอันนี้ขาย อันนี้เอาไว้โชว์ ก็มีประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งส่วนเรื่องส่วนตัวก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับ ลูกสาวครับ ลูกสาวอยู่ม.2 แล้ว ส่วนภรรยาก็เลิกกันนานแล้วครับ ตอนเช้าก็ ไป ออกจากบ้านก็ไปส่งโรงเรียนก็มาเปิดร้านตอนเย็นก็ไปรับกลับบ้าน ที่บ้านก็มีทีมงานเยอะครับมีปู่ย่า น้องชายน้องสะใภ้ ตกเย็นกันก็เฮฮาปาร์ตี้บ้าบ้าบอๆ ครอบครัวไม่เต็มบาท ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ประมาณนี้มั้ง ขอบคุณมากครับที่ติดตาม บ๊ายบาย